เริ่มต้นด้วยคำถามใหญ่ที่สะเทือนใจ ในยุคที่ข่าวสารบิดเบือน และข้อกล่าวหาที่ไร้พื้นผนังสามารถแพร่กระจายไวเหมือนไฟลามทุ่งหญ้าใครจะเป็นผู้พิทักษ์ความจริง และปกป้องเกียรติยศของผู้บริสุทธิ์ นี่คือหัวข้อหลักที่พรรคกล้าธรรมต้องการนำเสนอวันนี้ มาดูกันว่าทำไมการต่อสู้เพื่อความบริสุทธิ์จึงสำคัญมากขนาดนี้ และอย่าลืมอ่านต่อเพื่อค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเรื่องราวอันซับซ้อนนี้ พรรคกล้าธรรมได้ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการเพื่อย้ำเตือนว่าพลเอก ธรรมนัส พรหมเผ่า ผู้เป็นรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มสแกมเมอร์หรือเครือข่ายหลอกลวงใดๆเลยการฟ้องร้องคดีหมิ่นประมาทไม่ได้เป็นเพียงการปิดปากคู่ต่อสู้ แต่เป็นการเปิดประตูให้อีกฝ่ายได้นำหลักฐานมายืนยันในศาลอย่างโปร่งใส มาฟังรายละเอียด การให้ละเอียดยิบเพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายขึ้นว่าทำไมเรื่องนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆ พลเอกอนุดิษฐ์นะครับรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง และประธานยุทธศาสตร์พรรคกล้าธรรมได้โพสต์แถลงการยาวเหยียดเพื่อปกป้องพรรคของเขาเขาเดินหน้ากับคดีหมิ่นประมาทโดยยืนยันว่าเป็นโอกาสให้ฝ่ายตรงข้ามได้พิสูจน์ความจริงและพลเอกธรรมนัสไม่เกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์แม้แต่น้อยเขาหวังว่าจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของทั้งสองฝ่ายได้อย่างชัดเจนผ่านกระบวนการยุติธรรม เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลเอกอนุดิษฐ์ซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีของพลเอกธรรมนัสพรหมเผ่าและหัวหน้าทีมวอรูมพรรคกล้าธรรมได้เผยแพร่แถลงการทางการจากกรณีที่นายรังสิมันต์ โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อได้อภิปรายและให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับนายเบนจามิน เมาเออร์เบอร์เกอร์หรือที่รู้จักกันในชื่อเบนสมิธโดยเชื่อมโยงเขากับเครือข่ายหลอกลวงสแกมเมอร์และธุรกิจสีเทาข้ามชาติรวมถึงพาดพิงพลเอกธรรมนัสพรหมเผ่าผู้เป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พรรคกล้าธรรมรู้สึกเสีย ยใจต่อข้อกล่าวหาที่ไร้หลักฐานเหล่านี้และตัดสินใจชี้แจงข้อเท็จจริงเพื่อตอบโต้ทุกประเด็นอย่างครอบคลุมและละเอียดถี่ถ้วน พลเอกอนุดิษฐ์ได้เล่าถึงลำดับเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนจนถึงปลายเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อมีข่าวจากสื่อต่างประเทศเกี่ยวกับนายเบนจามิน เมาเออร์เบอร์เกอร์หรือเบนสมิธที่เชื่อมโยงกับขบวนการหลอกลวงออนไลน์และกลุ่มทุนสีเทาข้ามชาติต่อมาหลังจากการอภิปรายแถลงนโยบายรัฐบาลด้านความมั่นคงนายรังสิมันต์ โรมได้หยิบยกเรื่องเบนสมิธขึ้นมาพูดในสภาโดยกล่าวหาว่าเขาชักชวนคนไทย ลงทุนเชื่อมโยงกับทุนจีนสีเทาในกัมพูชาและเมียนมาที่เกี่ยวข้องกับธนาคารบิกและพยายามขอสัญชาติไทยนอกจากนี้ยังอ้างว่าบุคคลนี้รู้จักกับพลเอกธรรมนัสเป็นอย่างดีและเคยถูกสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์กลต.กล่าวโทษในกรณีบริษัทเทียนทินเวนเจอร์สรวมถึงเกี่ยวข้องกับธุรกิจหลอกลงทุนข้ามชาติซึ่งข้อมูลเหล่านี้ยังไม่ได้ถูกตรวจสอบยืนยันอย่างครบถ้วน แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องเริ่มซับซ้อนขึ้นพลเอกธรรมนัสรับทราบการอภิปรายที่พาดพิงโดยไร้หลักฐานและแสดงความไม่พอใจอย่างหนักต่อการถูกโยงกับแก๊งสแกมเมอร์เขายืนยันว่ายังไม่มีใครชี้ชัดได้ว่าพลเอกธรรมนัสทำสแกมเมอร์หรือฟอกเงินเลยการโยงชื่อเขากับเรื่องนี้เกินเลยและไม่มีมูลความจริงจึงเตรียมดำเนินการทางกฎหมายเพื่อปกป้องชื่อเสียงจากข้อมูลเท็จที่ถูกเผยแพร่อย่างกว้างขวางต่อมาปลายเดือนตุลาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด นายเบนสมิธได้ออกแถลงการโต้ตอบเป็นครั้งแรกยืนยันว่าตนถูกใส่ร้ายด้วยข้อมูลเท็จ และจะฟ้องร้องจนถึงที่สอ ดุ ตัวแทนกฎหมายของนายเบนสมิธคือนายธนดลสุวรรณฤทธิ์ได้ยื่นฟ้องนายรังสิมันต์โรมต่อศาลอาญาในข้อหาหมิ่นประมาทและเรียกค่าเสียหายหนึ่งร้อยล้านบาท โดยศาลกำหนดไต่สวนมูลฟ้องในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และพิจารณาคดีแพ่งในวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การยื่นฟ้องนี้แสดงให้เห็นความจริงจังในการปกป้องชื่อเสียงและยืนยันความบริสุทธิ์ผ่านกระบวนการยุติธรรมในฐานะรัฐมนตรีที่ดูแลความมั่นคงของมนุษย์พลเอกธรรมนัสมุ่งมั่นปราบปรามสแกมเมอร์อย่างจริงจังพร้อมสั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้บูรณาการทำงานเพราะรัฐบาลประกาศเป็นวาระ พระแห่งชาติแล้วเพื่อป้องกันคนไทยตกเป็นเหยื่อหรือเครื่องมือของขบวนการเหล่านี้ และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามไป ในที่ประชุมนั้นพลเอกธรรมนัสย้ำว่าไม่ควรนำประเด็นการเมืองแทรกแซงภารกิจปราบอาชญากรรมข้ามชาติเพราะจะลดความสำเร็จในการแก้ปัญหาคำกล่าวนี้สะท้อนความตั้งใจที่บริสุทธิ์ของเขาไม่ได้ไปชี้แจงในคณะกรรมการกมธ.เพราะภารกิจทับซ้อนไม่ใช่เพราะกลัวแต่เป็นการตัดสินใจอย่างรอบคอบบนหลักการและข้อเท็จจริง พรรคกล้าธรรมตั้งข้อสังเกตว่าข้อกล่าวหาบางอย่างถูกนำเสนอผิดบริบท หรือไม่ครบถ้วน ทำให้สังคมเข้าใจผิดจึงชี้แจงตอบโต้ทีละประเด็นอย่างละเอียด ดังนี้ พลเอกธรรมนัสยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจผิดกฎหมาย หรือสแกมเมอร์ใดๆพรรคกล้าธรรมย้ำหนักแน่นว่าพลเอกธรรมนัสพรหมเผ่าไม่เคยมีส่วนร่วมหรือผลประโยชน์ในขบวนการหลอกลวงสแกมเมอร์หรือธุรกิจสีเทาผิดกฎหมายการกล่าวอ้างว่ารู้จักหรือใกล้ชิดกับบุคคลหนึ่งเช่นเบนสมิธไม่ได้หมายถึงการกระทำผิดร่วมกันหรืออยู่ในขบวนการเดียวกันความผิดฐานคบคิดต้องพิสูจน์ด้วยพยานหลักฐานไม่ใช่การเหมา รวมจากความเชื่อส่วนตัวพลเอกธรรมนัสรู้จักนายเบนสมิธ ในฐานะนักธุรกิจต่างชาติที่เคยมีบทบาท ในภูมิภาคนี้โดยรู้จัก ก่อกันผ่านการแนะนำของบุคคลที่สามและไม่ได้ทำธุรกิจร่วมกันเลยทนายความของนายเบนสมิธนายธนดลยืนยันชัดเจนว่า นายเบนลงทุนกับนักธุรกิจคนอื่นแต่ไม่เคยทำธุรกิจกับพลเอกธรรมนัสและรู้จักกันแค่ช่วงหลังๆเท่านั้น ดังนั้นจึงปฏิเสธข้อกล่าวนั้นโดยสิ้นเชิง นอกจากนี้พลเอกอนุดิษฐ์ชี้ว่าในทอมไร้นักข่าวต่างชาติ ที่นายรังสิมันต์อ้างอิง ก็ยอมรับในบทความของตัวเองว่าบุคคลที่ขึ้นเวทีเทียนเทียนใช้ชื่อปลอมเป็นแค่นักแสดงคนหนึ่งนี่เป็นตัวอย่างชัดว่าข้อมูลของผู้อภิปรายไม่ครบถ้วนและบิดเบือนจนทำให้บุคคลบริสุทธิ์เข้าใจผิดสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ปปง ตรวจสอบนายเบนจามินแล้วไม่พบประวัติกระทำผิดหรือฟอกเงินในไทย กรณีที่นายรังสิมันต์กล่าวหาว่าบุคคลนี้วิ่งเต้นขอสัญชาติไทยเพื่อปักหลักก็ถูกใส่สีให้ดูน่าสงสัยเกินจริง ความจริงคือนายเบนสมิธยื่นเรื่องในชื่อไทยสาธิตตามช่องทางปกติและกระทรวงมหาดไทย ขณะนั้นนายอนุทินชาญวีรกุลเป็นรัฐมนตรีไม่อนุมัติเพราะเอกสารไม่ครบไม่ใช่การให้สัญชาติผิดกฎหมายหรือใช้เส้นสาย พลเอกอนุดิษฐ์ระบุว่าการฟ้องร้องเพื่อปกป้องชื่อเสียงพรรคกล้าธรรมสนับสนุนการใช้กฎหมายอย่างถึงที่สุดเพื่อพิสูจน์ความจริงต่อข้อกล่าวหาเท็จยืนยันว่าไม่ใช่ฟ้องปิดปากแต่เปิดโอกาส ให้อีกฝ่ายนำหลักฐานมายืนยันในศาลหากมีข้อเท็จจริงจะพิสูจน์ได้แต่หากไม่มีก็จะยับยั้งข้อมูลเท็จ ในกรณีนี้พลเอกธรรมนัสมีสิทธิ์ดำเนินคดีปกป้องเกียรติยศหลังถูกพาดพิงร้ายแรงแม้ยังไม่ฟ้องเองแต่ทนายของนายเบนสมิธฟ้องเรียกค่าเสียหายหนึ่งร้อยล้านบาทแล้วไม่ใช่ข่มขู่เสรีภาพแต่ส่งสัญญาณว่าผู้ถูกกล่าวหาต้องปกป้องสิทธิเช่นกันกระบวนการยุติธรรมตรวจสอบบนข้อเท็จจริงไม่ใช่ปล่อยให้กล่าวหาเลื่อนลอยสื่อหรือเวทีการเรียกคดีปิดปากอาจทำให้ประชาชนสงสัยว่าผู้อภิปรายขาดความเชื่อมั่นในหลักฐานหรือไม่และนี่อาจเป็นส่วนที่ก่อให้เกิดความเห็นต่างมากที่สุด บางคนอาจเห็นว่าการฟ้องร้องคือการปกป้องสิทธิแต่บางคนมอง องว่าเป็นการใช้กฎหมายเพื่อปิดปากการวิจารณ์ในมุมมองที่ขัดแย้งนี้คุณคิดอย่างไรลองคิดดูว่าการฟ้องคดีหมิ่นประมาทควรเป็นเครื่องมือปกป้องหรือเป็นการจำกัดเสรีภาพ พร้อมย้ำว่าการไม่ชี้แจงในกมธ.ของพลเอกธรรมนัส และนางนฤมลไม่ได้เบี้ยวแต่ภารกิจทับซ้อนเขาต้องการหลีกเลี่ยงปิงปองทางการเมืองที่ไม่เกิดประโยชน์ในกรณีนักการเมืองอักษรย่อชอที่ถูกพาดพิงนายชนนพัฒน์นาคสู้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาพรรคกล้าธรรมยืนยันว่าไม่ใช่นักการเมืองทำสแกมเมอร์บัญชีต้องสงสัยเป็นของบิดามารดาไม่เกี่ยวธุรกรรมผิดกฎหมายพลเอกธรรมนัสเรียกนายชนนพัฒน์ชี้แจงภายในจนเข้าใจแล้ว แนะนำให้ชี้แจงสื่อทำให้ประชาชนทราบข้อเท็จจริง ยืนยันว่าการไม่เข้าร่วมกมธ.ของพลเอกธรรมนัสไม่ใช่หลบเลี่ยงแต่ตัดสินใจบนหลักการเขาพร้อมให้ข้อมูลหน่วยงานตรวจสอบอย่างยุติธรรมแต่ไม่ต้องการให้รัฐสภาถูกใช้บิดเบือนโจมตีทางการเมืองเมื่อข้อกล่าวหามาก่อนข้อเท็จจริงแล้วใครจะปกป้องความเป็นธรรม พรรคกล้าธรรมจัดตั้งวอร์รูมตรวจสอบทุกข้อกล่าวหาที่พาดพิงรวบรวมข้อมูลจากทุกฝ่ายค้นหาความจริงจากหลักฐานอย่างรอบด้านยืนยันทำงานรับใช้ประชาชนด้วยสุจริตโปร่งใสกล้าชนกล้าธรรมและกล้ายืนหยัดบนหลักการตามอุดมการณ์ผู้ใช้ความเชื่อนำหน้าความจริงหรือบิดเบือนเพื่อทำลายทางการเมืองประชาชนส่วนใหญ่จะมองเห็นและแยกแยะได้ในที่สุดแนวทางแก้ปัญหาสแกมเมอร์อย่างเป็นระบบ พรรคกล้าธรรมยืนยันความบริสุทธิ์และโปร่งใสเดินหน้าพิสูจน์ความจริงทั้งสาธารณะและศาลความจริงคือความจริงแม้บิดเบือนมากเพียงใดสุดท้ายจะปรากฏต่อสายตาประชาชน พรรคกล้าธรรมขอบคุณประชาชนที่มีวิจารณญาณและเชื่อมั่นในความตั้งใจดีมุ่งมั่นทำงานเต็มกำลังยืนหยัดต่อสู้อาชญากรรมบ่อนทำลายสังคมไทยโดยไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคหรือโจมตีทางการเมือง แถลงการนี้เผยแพร่สู่สาธารณะโดยทีมวอรูมพรรคกล้าธรรมที่พลเอกอนุดิษฐ์นะครับรับผิดชอบเพื่อยืนยันการเมืองบนความจริงและสุจริต รวมสร้างสังคมไทยปลอดภัยจากสแกมเมอร์อย่างยั่งยืน และนี่คือคำถามเพื่อคุณผู้อ่านคุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการฟ้องคดีหมิ่นประมาทเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์หรือคิดว่ามันอาจเป็นการปิดปากการวิจารณ์อย่างแท้จริงมีมุมมองขัดแย้งใดที่คุณอยากแบ่งปันในความคิดเห็นคอมเมนต์ด้านล่างไหมมาคุยกันเถอะเพื่อสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น